ชาวพุทธเรียกสานุชนคนดี เราประกอบความดี ประกอบความดีมีศรัทธาตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ใน นี่การบริจาคทานการรักษาศีล การทำสมาธิ นี่ เป็นสิ่งที่ให้ผลและตอบแทน ตอบแทนเป็นรางวัล รางวัลที่ รางวัลที่ใจเรานี้ ยอมรับ มีใจที่เลื่อมใสศรัทธาและยอมรับว่าบาปมีจริงบุญมีจริง เราจึงต้องทำบุญแล้วก็เนี่ยให้บริจาคทาน บริจาคจนกระทั่ง ทีนี้ต่อไปเราก็ให้เราบริจาคกายวาจาใจ วาจานี่ก็เราก็รู้จักบริจาคจ้ะ อะไรพูดไม่ดีก็บริจาคจ้ะ พูดไม่ดีบริจาคหมายความว่าเราจะไม่พูดอีกแล้วบริจาคมันซะ พูดแต่สิ่งที่ดี อะไรที่มันทำให้คนอื่นไปเบียดเบียนคนอื่นทำให้คนอื่นไม่มีความสุขใจสุขใจ ไม่มีความสุขใจ ส่วนมากคนเรานี่นะหูไปรับเสียง เมื่อหูรับเสียงแล้วมากระทบที่ใจ ใจไม่พอใจ เนี่ยเรียกว่าเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่ก็ ตั้ง ตั้งแต่ตั้งแต่ พูดโกหก นะตั้งแต่ ส่อเสียด ตั้งแต่พูดคำหยาบ ตั้งแต่พูดเพ้อเจ้อสี่อย่างนี้ ถ้าคนไหนตี ตีแตก เขาเรียกว่า ตีบทแตก นี่เป็นศีลกายเป็นศีลวาจา ถ้าคนไหนตีแตกแล้วเหมือนดาราภาพยนตร์ตีบทแตกคนนั้นแสดงเก่ง นะอันนี้เราตีบทแตกเราก็บริจาคจ้ะ เราจะไม่ทำในสี่อย่างนี้นี่วาจา ได้กายสามอย่าง คือเราไม่เอามือเราซักทรัพย์ไม่เอามือเราไปฆ่าสัตว์ไม่เอามือเราไม่เอาตัวเราเนี่ยไป เอาช่อโกงของคนผู้อื่นเอามาเป็นของตัวด้วยกาย ศีลกายเนี่ยไปเอาเมียผู้อื่นเอาผัวผู้อื่นเนี่ยเขาเรียกว่าศีลกาย อืม กายกรรม กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามนี่มโนนี่ร้ายมาก เพียงแต่คิดก็บาปแล้วเห็นไหม เพราะว่าจิตเป็นผู้สั่ง กิเลสเนี่ยมันสั่งจิตเข้าใจไหมทำไมถึงเรียกกิเลสมันถ้ามันบอกว่าให้ว่าเขาให้เจ็บแค้นโกรธเขา นั่นแหละตัวโกรธนั่นแหละคือกิเลส เพราะมันสั่งจิต ให้ว่าเขาให้ทำร้ายเขาด้วยกายด้วยวาจา เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีศีลแล้วเราก็สำรวมศีลแล้ว ศีลนี่พระพุทธองค์ทรงสอนว่าก่อนที่คนที่จะปฏิบัติได้ต้องมีศีล ต้องมีศีลก่อน ต้องบริจาค เราต้องบริจาคกายวาจาใจของเรา บริจาคให้เป็นทานเลย ถ้าเราบริจาคเป็นทานได้ เรานี่ ก็เริ่มปฏิบัติ ทำจิตใจให้ขาวสะอาดผ่องแผ้ว ไม่ทำกรรมนี่ศีลนี่ก็ทำให้เราเป็นบันไดก้าวแรกที่จะขึ้น พระนิพพานเรียกบันไดก้าวเบื้องต้น บันไดเบื้องต้นเลยคนไหนมีทาน ทานนี่ต้องทาน สามอย่างเนี่ย กายวาจาใจนี่ทานอันนี้แหละ ทานทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ทานสามอย่างนี้แล้วเนี่ยบันไดพระโสดาบัน จะ มีวางให้เราเดินเลยแต่เรายังไม่ต้องเดิน เพราะยังเดินไม่ได้เรายังมีตัวตนอยู่ เราก็มาฝึก มาฝึกใหม่ ฝึกไม่มีตัวตนใครด่าก็ไม่โกรธใครว่าก็ไม่โกรธแล้วนอกจากจะไม่เบียดเบียนเขาแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่ไม่เบียดเบียนตัวเองก็คือไม่โกรธ ไม่ต่อล้อต่อเถียง อ่า อ่า ถือว่าเป็นกรรมหมดพระโสดารู้กรรมฉะนั้นพระโสดาจึงไม่ทำกรรมขึ้นมาใหม่อีกมีกรรมเก่าก็ก้มหน้าใช้กรรมไปใครเขาว่าอะไรก็ถือเป็นกรรมเก่า ใช่ก่อนเราเคยด่าเขามาเขาว่าเรามาเราเคยตีเขามาเขาจึงมาตีเรา เคยด่าเขามาเขาจึงมาด่าเราเขาจึงมาว่าให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเขาแย่งผัวไปก็ให้ทานผัวเขาไปอีกนี่พระโสดาบันให้ผัวได้นะแม่ เพราะอะไร ถ้าไม่ให้มันก็เดือดร้อนมันก็แย่งกันไปแย่งกันมา ตัดสินใจให้เขาไปเสียเลยจะได้จบนะเห็นไหม เนี่ยแท้แพ้เป็นพระเนี่ยเห็นไหม พระโสดาบันก็จะเกิด แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร เพราะฉะนั้นคนที่คิดว่าได้ชัยชนะชนะใจคนนั้นชนะคนนี้เนี่ย เนี่ยเขาเรียกคนทิฏฐิเนี่ยมรรคผลนิพพานกั้นใครจะพูดความดียังไงกูก็ฟังไม่ออกใครจะสอนว่ายังไงกูก็ไม่เอากูจะให้เขามา อ่า อ่าอเซาะครับ เคยมีผัวแล้วก็อเซาะครับอเซาะผัวผัวเบื่อผัวเลยทิ้งเลยนี่เขาเรียกคนอเซาะคนไม่ คนไม่ไม่รู้จัก ชั่วดีทีห่างไม่รู้จัก การงานไม่รู้จักกาลเทศะ คนเราจะดีได้เนี่ยพุทธองค์ทรงสอนมีหกอย่าง หนึ่งรู้ตัวรู้ตนสอง รู้จักบุคคลที่ควร เคารพหรือควรจะทำอย่างไร ให้เหมาะสมนี่เขาเรียกรู้ตัวรู้ตนรู้จักบุคคล รู้จักการการอันไหนควรที่ จะทำความดีอันไหนควรที่จะปลดปล่อย หรือทำให้เรามี ความสุขนี่เขาเรียกการ เวลานี่รู้จักการรู้จักเวลาเวลานี้กำลังจะ มาถือศีลกันนะเรามาทำความดีเราก็จะต้อง ปล่อยวางบ้านช่องไม่ต้องไปนึกถึงมันละ ขโมยจะเข้าบ้านก็ช่างหัวมันเถอะ เพราะว่าเรามาแล้วถ้าเราคิดไปถึงบ้านเราไปนั่งสมาธิไม่ได้ ทำไมกลัวคนเข้ามามันมาปีนหน้าต่างมันมาแคะตรงนั้นมันมาเจาะตรงนี้คิดไปทั่วเลย แต่ทีนี้เรามาแล้วเราไม่คิดถึงอะไรอะไรมันจะเกิดก็เกิดเนี่ยเขาเรียกทำใจปล่อยวาง รู้จักการรู้จักเวลารู้จักกาลเทศะแต่คนส่วนมากจะไม่รู้จักกาลเทศะ เรานี่เราต้องเรียนนะพวกนี้เราต้องศึกษา เพราะว่าคนอื่น เป็นไปอยู่โรงเรียนเนี่ยครูเขาจะสอน เนี่ยเวลาครูพูดนี่นักเรียนจะไป ถามไม่ได้ต้องรอให้ครูพูดจบแล้วก็นักเรียนถึงจะถามได้เนี่ยคือกาลเทศะรู้การรู้เลยเวลาสามอย่างพร้อมกันเลย การอะไรควรจะถาม เวลาไหนควรจะพักเนี่ย มันต้องรู้จักหน้าที่แต่ละอย่างเขาทำหน้าที่คนละอย่างทั้งนั้น รู้จักการรู้จักเวลารู้จักกาลเทศะและที่นี้เราก็เริ่มเข้าชุมชนที่ไหนก็ไม่ไม่เก้อไม่เขิน แล้วเข้ากับหมู่เขาได้ และทำให้เราให้คนเราอยู่กับเขาทำให้เขามีความสุขเราไปจากเขาทำให้เขาคิดถึง และเมื่อเราอยู่ชุมชนรู้จักการ ละเทศะรู้จักการเวลารู้จักถ่อมตัวรู้จัก รู้จักว่านี่คือครูบาอาจารย์นี่คือกัลยาณมิตรนี่เราควรพูดกับเขาด้วยคำพูดเช่นไรเราจะวางตัวของเราเป็น แบบไหนถึงกัลยาณมิตรถึงจะพอใจกันเนี่ยรู้จักวางตัวรู้จักกาลเทศะเพราะฉะนั้นคนเราถ้าไม่มีหกอย่างนี้ เป็นคนถ่อยเป็นคนป่าเถื่อน นะพระพุทธเจ้าบอกนี้เลยเป็นคนถ่อยเป็นคนป่าเถื่อน เป็นคนที่ไม่ได้รับอาริยธรรมคือไม่ได้รับคำสอนจากพระพุทธเจ้าแล้วจะเป็นคนที่ อ่าคือโง่เง่าอ่ะ เราเองเราพูดเองนะอันนี้ แต่พระพุทธองค์ทรงบอกคนถ่อยอะไรโดยมากเขาจะเมื่อก่อนคนโบราณเขาจะว่ากันเขาจะบอกว่าคนถ่อย คนถ่อย บ้านเรานี่เขาจะเรียกป่าเถื่อนเนี่ย ไม่มีมารยาท ไม่มีเขาถึงบอกว่าคนที่จะแต่งงานกันเนี่ย ผู้ชายเขาดูผู้หญิงนะหนึ่ง เขาดูรูปสวยก่อนตาตาเป็นเป็นเหตุ สวยดูรูปสวย สองรวยทรัพย์ สาม มีปัญญา สี่ มีมารยาท ห้าเชื้อชาติผู้ดี หกมีศีลธรรมเนี่ยหกอย่างเขาดูกันนี้ผู้ใหญ่ อ่านี่เขาดูเหมือนเนื้อผ้าผ้าจะดีไม่ดี ถ้าผ้าดีก็จะได้ซื้อ อ่าถ้าหยาบหยาบถูกหน่อยก็ซื้อเอามา เช็ดมือเช็ดเท้าอ่านะผ้าดีๆก็เอามาประดบมาโพกผมมาแต่งมาโพกหัวเอามาตัดเป็นเสื้อใส่สวยงาม ผ้าไม่ดีก็มาเช็ดเท้า คนที่เราเนี่ยเมียก็มีเขาบอกมีเจ็ดอย่าง เนี่ย เมียเพชฌฆาต เมียโจร เนี่ย เมียเพชฌฆาตก็คือ เห็นเขารวยแต่งกับเขาไป เสร็จแล้วก็ แต่งเขาไป เขามีเงินเท่าไหร่ อ่า อ่าเพราะอยากได้เงินจึงแต่งกับเขาแล้วเขาผัวเผลอ ก็เลยจ้องฆ่าให้ชู้มาฆ่าเสียนี่เขาเรียกเมียเพชฌฆาต เมียโจรก็อย่างนี้ อ่าผัวเก็บเงินเก็บทองได้ไม่ให้ก็กูคอยฉกคอยลัก เนี่ยเขาเรียก กูจะเอาอย่างเดียว อย่าเผลอกูขโมยหมด กูไม่ให้ผัวรู้ เนี่ยเมียโจร เมียบิดามารดาก็คือ คอยสั่งสอนผัวคอยอบรมผัว ผัวทำไม่ดีก็พูดดีเหมือนพ่อเหมือนแม่อ่าผัวที่สี่ก็เมียเมีย พี่น้อง อ่าเนี่ยเขาเป็นเหมือนเออพี่อ่าพี่เป็นพี่สาวบ้างเป็นน้องสาวบ้างอย่างเงี้ย รู้จักกาละรู้จัก พูดคุยแบบพี่น้องแล้วอีกอย่างก็ที่ที่ห้าก็เป็นเพื่อน คุยคุยกันแบบเพื่อน อ่าที่หกก็คือ อ่าอะไร เป็นอะไรที่เจ็ดใช่มั้งที่เจ็ดเป็นทาสทาสี เนี่ย พระนาคาอนาคา พระอนาคาสินทกะมีลูกสะใภ้ กลับมาเป็นไปแต่งงานมาเป็นคนโฉงฉางเป็นคนที่ไม่เรียบร้อยใครว่าอะไรเถียงหมดเถียงใครพูดอะไรไม่ดีก็เถียงใครว่าอะไรก็ไม่ฟังแม่ผัวก็ไม่รู้ พ่อผัวตัว ผัวก็ล่วงเกิน ไม่มีกาลเทศะ พอพระพุทธเจ้าไป พระพระนาคาสิทธกะนิมนต์ไปฉันที่บ้าน พระนาคาก็บอกพระพุทธเจ้าบอกว่า แต่งลูกสะใภ้มาใหม่ไม่รู้เรื่องเลย <coughs> เป็นคนหยาบกร้านเป็นคนไม่ดีพระเจ้าก็เลยเรียกมา ก็อธิบายเรื่องเมียเจ็ดอย่างนี้ให้ฟัง แล้วก็แล้วถามนางบอกว่าแล้วก็แล้วก็พระพุทธเจ้าก็อธิษฐานว่า พระเจ้าก็ถามว่า เมียที่เป็นทาสี ก็เป็นอย่างไรก็ถามเนี่ย เมียทาสีก็คอยเอาอกเอาใจแม่ผัวเอาอกเอาใจ แม่พ่อผัว คอยเอาอกเอาใจญาติของผัวเอาอกเอาใจผัวและเป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีบ่าวไพร่เนี่ยอ่า อ่าบ่าวไพร่ก็ นึกว่าตัวเองเป็นทาสอยู่เสมอมีแต่ทำให้เขามีแต่ทำความดีอย่างเดียวคือว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละสละทุกอย่าง สละ ใครขออะไรก็ให้ เนี่ยแล้วก็ถ้าผัวทุบตีหรือพ่อผัวทุบตีก็ไม่โกรธอย่างนี้เราก็เรียกเมียทาสีทาสา เขาบอกเขายอมเป็นเมียทาสีทาสาต่อไปนี้เขาจะปฏิบัติตัวอย่างนี้ เป็นเพื่อนก็ไม่เอาเป็นพี่ก็ไม่เอาเป็นอ่า เป็น อ่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเมียโจรก็ไม่เอาเป็นเมีย เพชฌฆาตก็ไม่เอา จะเอาเมียทาสาทาสีทาสาพระเจ้าก็เลยโมทนาด้วยเนี่ยแล้วก็คนเรามันเปลี่ยนได้ไหมเพราะว่าเขาไม่เข้าใจเขาแต่งมาเขายังกระโดกกระเดกคนละบ้านละเมือง อ่าแล้วก็ ค่อยๆอ่าสอนสั่งกันไปพ่อผัวแม่ผัวก็ไม่รู้จะทำยังไง อืม เออเนี่ยพอเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องครอบครัวก็ยังสอนได้ สอนเรื่องการ ออยู่ร่วมกับมิตรสหายชุมชนพระพุทธเจ้าก็ยังสอนได้พระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องที่ความหลุดพ้นเนี่ยเวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพระพุทธเจ้าก็สอนหมดว่ากายนี้ไม่ใช่กายตนนะ มันเป็นที่ประชุมอภูตรูปคือดินน้ำลมไฟ ที่เป็นรูปและไม่ใช่รูปหลายอย่าง ท่านจะสอนหมดทุกอย่าง สอนจนกระทั่ง ภายในครอบครัวก็สอนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันในนี้ นะเราต้องสามัคคีกัน เนี่ยอย่างคนที่มันมานี่ที่มาอยู่เนี่ยส่วนมากมาใหม่จะดื้อรั้นจะเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเคยเอาแต่ใจตัวเองมา กรรมมันวิบากกรรมมันให้ผลพวกเราเข้าใจไหมทำให้พวกเราเดือดร้อน เราก็ทนทนสู้กันไป เขาจะเป็นไงก็ช่างเขา เราก็คือเราก็เพียรของเราเราจะได้เห็นตัวอย่างคนเรามาร้อยพ่อพันแม่มาทุกแห่งทุกสารทิศเราจะไป เอาแต่ดีๆมีที่ไหนอ่ะแล้ว แล้วคนชั่วจะไปทำยังไงมันก็ต้องแก้ไขดัดแปลงกันไปอย่างนี้แหละอืม เนี่ย เห็นไหม อ่า คนโน้นจะไปสอนก็ไม่ได้คนนี้จะไปสอนก็ไม่ได้โทสะหมดอ่า แม้จะสอนตัวเองก็ไม่ได้อีกผลที่สุดพอเกิดคันขึ้นมาก็นึกถึงโน่น จะไป เพื่อนอยู่ไหนก็จะขอขอเขาโทรให้เขามารับมั่งให้เขามารับผิดชอบมั่ง จิตสาดสายสอดสายไปหากิเลส ไม่ได้คิดจะคิดว่าจะช่วยตัวเองพอเขาบอกให้ช่วยตัวเองก็ไม่เชื่อเขาหาว่าไม่ ไม่หายหรอกแล้วเห็นไหมเราทำให้ประจักษ์ เราเป็นครูอาจารย์เราสอนให้เห็นไหม สุดท้ายเราเห็นว่า ทำแล้วหายได้เบาแล้วแต่ตัวเองยังขวนขวายจะจิตจะส่งออกไปข้างนอกจะไปหาเพื่อนหาฝูงไปหาคนโน้นไปหาคนนี้จะให้เขามารับ ให้เขามารับรู้ให้เขามา มาให้ให้ตัวเองเนี่ย อบอุ่นอยู่ที่นี่ยังไม่อบอุ่นแล้วจะไปอยู่ที่ไหนอบอุ่นเขาก็ดูแลเขาก็ให้ เขาก็ให้กินให้อยู่ให้ทำงานนิดเดียว เวลาเจ็บป่วยเขาก็บอกให้เขาก็สอนให้ออกกรรมออกกรรมตัวเองยังไม่พอใจ แล้วจะไปหาที่ไหน เนี่ยมันไปเอาเซาะกิเลสแล้ว กิเลสมันปรุงแต่งไปโน่นคนคนนี้จะต้องอยากเจอคนนั้นอยากให้คนนั้นมาพูดดีๆประหลอกตัวเองอย่างนี้ เพราะคนนี้ในนี้เขาพูดกันเหนื่อยแล้วไม่ฟังมีพยศ มีพยศมาก อืมพยศเนี่ยจะให้เขา จะเอาให้ได้อย่างใจจะให้เขาทำยาให้กินบ้างจะให้เขา เอายาให้กินให้หายบ้าง คนเรามันกรรมมันมันไม่ใช่มันมาเป็น เป็นมาก่อน อ่า มันผุดตอนที่เรากระแทกกรรมออกนี่แล้วมันก็ผุดขึ้นมานี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมโดยเฉพาะถ้าเราตัวเราเองไม่ใช้กรรมอ่ะมันไม่มีทางหายหรอก มันจะไปกินยาอะไรก็หลบเข้าไปในอีกกินยาอะไรก็หลบเข้าไปทางในอีก เพราะเราเคยเป็นอ่ะเมื่อเด็กๆเดี๋ยวเกิดขึ้นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ ก็มาหายขาดได้ที่มาปฏิบัติธรรมนี่แหละ เราบอกให้เรายังไม่เอาอีกเนี่ยมันยังดื้อด้านอีกเนี่ยกิเลสมันเห็นอย่างเงี้ย ดูเอานะดูตัวอย่างเอานะว่ากิเลสมันน่าเกลียดไหมน่าขยะแขยงเหมือนตัวหนอนไหม ถ้าตัวหนอนนี่เราไปจับแล้วมันจะทำให้เราเป็นยังไงตัวกิ้งกือหน้าตัวกิ้งกือน่ะมีตีนเยอะแยะขยะแขยงไหม ไส้เดือนเนี่ยขยะแขยงไหม เนี่ยทำตัวเหมือนไส้เดือนกิ้งกือ ถ้าทำตัวเองเป็นตุ๊กตาน่ารักใครเห็นใครก็จับเอามากอดนะเป็นเขาเอาจำลองมาเป็นหมา แล้วก็หุ้มผ้าเขาแล้วก็ทำเป็นใส่นุ่นเขาใส่อะไรเขาทำเป็นหมาเนี่ยเด็กมันก็ไปกอดไปรัดฟัดเหวี่ยงเห็นไหมมันน่ารักน่าชมแต่ถ้าเป็นตัวไส้เดือนกิ้งกือเนี่ยเด็กมันกลัวเห็นไหม เราทำจิตใจให้มันดีให้มันผ่องแผ้วให้มันเป็นคนว่าง่ายเป็นคนสอนง่ายบางสินี่ไม่เอาเลย นิสัย อยากกระด้างเอาแต่ใจตัวเองอย่างเงี้ยโอ้ย ที่ไหนเขาใครเขาโปรดไม่ได้หรอกเพราะพระเจ้าโปรดไม่ได้ เนี่ยเขาอดทนนะ ครูบาอาจารย์เขาอดทนขนาดไหนยังไม่รู้เลย ยังไม่เคยมีเมตตาต่อครูบาอาจารย์เลย มีแต่จะหาเรื่องให้ครูบาอาจารย์เนี่ย ตลอดเวลา บาปกรรมตัวเองสร้างมาขนาดไหนเขามาช่วยปลดปล่อยให้ขนาดไหนตัวเองยัง ไม่นึกถึง ครูบาอาจารย์ว่าเขาเหน็ดเหนื่อยเขาช่วยเหลือเรา ควรจะทำตัวให้เป็นที่น่ารักแล้วทำให้ครูบาอาจารย์รักใคร่หรือว่าทำให้ครูบาอาจารย์เมตตาไม่มีเลยเนี่ยพวกนี้พวกกิเลสหยาบ ปัญญาหยาบ สอนยาก เอาก็เอาไม่เอาก็ช่าง เราก็สอนไปถ้าวันหนึ่งเราก็ตายแล้วไม่ได้อยู่สอนจริงไหม อ้าวคนเรานี่นะ เรามีขันธ์ห้ามาทุกคน ขันธ์ที่หนึ่งก็ขันธ์รูป ให้พิจารณาขันธ์รูป ถ้าจิตเราส่งออกไปคิดข้างนอกนะส่งไปบ้านไปช่องไป ไปไร่ไปนาไปถึงคนรักคนชังคนอะไรก็ช่าง มันสามารถส่งไปได้รูปใน อืมเนี่ยมันเป็นสัญญาเนี่ยผูกมัดกันเป็นเขาเรียกสัญญาจำได้หมายรู้ เนี่ยเขาเรียกว่ารูปแล้วก็มีสัญญารูปมันจึงจะเกิดเนี่ยมีสังขารคือตัวปรุงแต่ง เนี่ยรูปเวทนานี่เวทนานี่ เวทนานี่จะวินิจฉัยตอนทีหลังรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พอเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยพอเออเวทสัง เวทนาเกิดก่อน เกิดความคิดถึงนี่คือเวทนาละคิดถึงสิ่งเหล่านั้นเกิดเวทนาพอเกิดเวทนาแล้วทีนี้สังขารปรุงละ ปรุงแล้วมาเป็นสัญญาละพอสัญญารู้ละว่าเป็นเรื่องอะไร อืม เป็นรูปเป็นสัญญาเป็นสังขารละทีนี้สังขารก่อนสังเวทนาเกิดขึ้นนึกถึง นึกนี่ตัวนึกเป็นสังขาร ตัวเวทนาตัวสัญญา ตัวรูปเกิดดับพร้อมกันเพราะขันธ์ห้าเกิดดับพร้อมกันเพราะฉะนั้นคนเราจึงไม่ทันทีนี้เรานั่งสมาธิ ถ้าเราเห็นขันธ์ห้าเกิดดับเนี่ย เรามี ฟุ้งไปทางไหนถ้าเราพิจารณาโอ้นี่มันเราฟุ้งไปตรงนี้นะ ไปถึงบ้านเนาะไปถึงคนโน้นคนนี้นะ ถ้าเราเอาพุทโธมานึกซะ อันนั้นรูปนั้นก็หายแต่อันนี้เรากำจัดด้วยพุทโธแต่ตอนแรกเราจะทำ เหมือนอย่างกับว่า เราส่งออกไอเราเรามาทำให้เป็นสมาธิก่อนเพราะฉะนั้นจะต้องเอาพุทโธนำไว้พุทโธพุทโธแล้วทีนี้รูปมันก็จะจะไอ ไอสังขารปรุงแต่งแล้วมันก็จะหายไป ความคิดต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็จะหายไปแต่ต่อ ต่อมาขั้นวิปัสสนานี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว เมื่อเราเดินอยู่มันคิดอะไรขึ้นมา เราก็ต้องพิจารณาแล้วทีนี้ สังขารปรุงขึ้นมานะเวทนาเกิดขึ้นสัญญา อืม สัญญารูปมาเกิดขึ้นมา นี่เราจะต้องดูปรมัตถธรรม ดูเข้าไปถึงภายใน อืม ดูแล้วให้มันเป็นเกิดตอนแรกเรามันเป็นสัญญา แต่พอต่อไปมันจะเป็นปรมัตถ์ทีนี้เราจะเห็นรูปเกิดดับสัญญา เวทนาเกิดดับสังขารเกิดดับ สัญ สัญญาเกิดดับ เนี่ย ทีนี้เราดูไปเรื่อยๆเนี่ยดูเนี่ยเขาบอกว่าขันธ์ห้าเป็นครูนะ หนึ่งไม่มีคู่หนึ่งอยู่ที่ไหน คิดไปคิดมาคิดไปเป็นใบ้คนเดียว อ่า เห็นไหม หนึ่งอยู่ อะไรไม่มีบุญจะเห็นหนึ่งที่ไหนเหตุฉะนี้ไซจึงนับหนึ่งไม่ถ้วน ไม่รู้จักคุณจากโลกอย่าทำจิตโศกให้เอาที่สิบ อย่าแลให้ลิบเห็นสิบเป็นสุดจะได้วิมุตติคือสุดที่สิบเร่งให้ค่อยหยิบเอาสิบที่หกอย่าให้พัดตกคือหกนั่นเอง เร่งให้ไถ่ถามเอาความที่ห้ามันตึกมันตาเอาห้าเป็นครู หนึ่งไม่มีคู่หนึ่งอยู่ที่ไหนคิดมาคิดไปเป็นใบ้คนเดียวเนี่ยเนี่ยปริศนาธรรมของ นักปราชญ์หลวงพ่อเอามาบรรยายบ่อยๆฉันน่ะบวชไม่สึกก็เพราะไอ้ปริศนาอันเนี้ยตีไม่แตกสักที เดี๋ยวนี้ตีแตกหมดแล้ว เอามาตี ให้มัน เข้าใจ ไม่มีบุญจริงๆไม่ได้มาหรอกวัดเนี่ยไม่มาเห็นหนึ่งหรอก เพราะอะไรกว่าจะนั่งได้คิดร้อยแปด เดี๋ยวเรื่องนี้ดับเรื่องนั้นมาอีกแล้วพุทโธอยู่แสงหน้าแสงหลังอยู่นั่นแหละจริงหรือเปล่าฮะ กว่าจะนั่งสมาธิได้ แบกเอาความ เอาเอาความคิดมาเยอะแยะจริงไหม อืมเอางานแบกเอางานมาด้วยนะแบกเอาผัวมาด้วยแบกเอาลูกมาด้วยจริงหรือเปล่า อืมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมไม่มีบุญจะเห็นเหรอฮะ นี่เขามาพาให้สวดสุดลมเขามาพาสุดลมเอาสุดลมเร็ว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 มันถึงจะตัดไอ้ตัวสัญญาได้เห็นไหม สัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ขันธ์ห้า เกิดดับพร้อมกัน พอมันหายมันก็หายไปพร้อมกันมันเกิดมันก็เกิดพร้อมกันเห็นไหมเรามีปัญญาดูเปล่า อ่า อ่าอ่า อย่าให้พัดตกคือหกนั่นเองเห็นไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจมันมีหกอย่าง มันเสวยอยู่นั่น ถ้าเราเสวยอยู่นั่นมันไม่เป็นธรรมชาติหรอกถ้าเราไม่เสวยเราเห็นสักแต่ว่าเห็นอะไรมันก็นิพพานจะเป็นที่หวังแล้วเห็นไหม อย่าให้พัดตกอ่ะมันพัดตกแล้วมันที่นี้เราก็เลยกลายเป็น มันมันก็อยู่ค้างอยู่ในใจนี่แหละ พัดตกก็เฝ้า ติดอยู่ในรูปนั่นแหละติดอยู่ในเสียงอยู่นั่นแหละใช่ไหมเนี่ยมันพัดตกไปแล้วมันไม่ได้ไปนิพพานแล้ว ใช่ไหม อ่า มันตึกมันตาเอาห้าเป็นครูดูสิขันธ์ห้ามันอยู่ตรงไหนอะฮะคนเรามีขันธ์มาทุกคนเนี่ยเราก็พิจารณาขันธ์ให้มันแตกเลย นะนิพพานก็ เป็นหนึ่งแล้วเห็นไหม หนึ่งไม่มีคู่หนึ่งอยู่ที่ไหนเออนิพพานมันต้องไปคนเดียวเข้าใจไหมอ่าไปคนเดียวแล้วมีอารมณ์เดียวไม่ใช่มีอารมณ์สอง อารมณ์รักลมชังไปนิพพานไม่ได้ต้องเป็นหนึ่ง อืมอารมณ์เดียวเข้าใจยังอ่ะอันนี้พอแค่นี้
สาธุสาธุสาธุ